สวัสดีครับ ก่อนไปชมรับรับชมคลิปนะครับ ขออ่ามาชี้แจงเรื่องคอร์สเรียนนิดนึงนะครับผมนะขณะนี้เราได้เปิดเป็นบทเรียนวิดีโอออนไลน์นะครับผมกราฟเปล่าไม่ใช่อินดี้นะครับผมศึกษาแนวรับแนวต้านทุก time frame นะครับผมเจาะลึก pattern M W ในราคาเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมเรียนและปรึกษาฟรีได้ตลอดชีพไม่มีวันหมดอายุนะครับ สนใจเรียนติดต่อ Line ไอ ดี S O N Z A ห้าเก้า เลยครับผมอ่าเดี๋ยวไปรับชมคลิปเทรดเลยครับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามาเทรดกัน เทรดกันในวัน โอ ที ซี นะครับผม วันนี้เป็น โอ ที ซี นะ โอ ที ซี วันเสาร์นะครับผมที่ สิบเก้านะครับผม อ่ะเปิดมาก็เจอ Bitcoin ครับผม แนวนี้สวยครับผม ตีเส้นไว้ก่อน แนวนี้เป็นแนวที่สวย เป็น set set pattern W นะครับนะครับในการสอนก็จะสอนใช้ pattern สอนตี trend line สอนอ่านโซนแนวรับแนวต้านแบบทั้งแบบเฉียงและแบบแนวนอนนะครับผม ในคอร์สเรียนเรา โอเค ตรงนี้มีสัญญาณกลับตัวเรียบร้อยนะมาดูไม้แรกกัน วันนี้เราก็ตั้งเป้าไว้สัก ยี่สิบ เหรียญนะผมปั้นจาก สี่สิบ ไป หกสิบ นะผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไปได้ถึงไหนนะ <laughs> มีทุนมา สี่สิบ เหรียญนะ ปั้นต่อจากเมื่อวานคลิปเมื่อวานเดี๋ยวค่อยทำย้อนหลังให้นะ <laughs> เดี๋ยวเอาวันนี้ก่อน เมื่อวานค่อนข้างจะเทรดไปเยอะเลย เมาเลยครับผม อันนี้เป็นโซนแนวต้านแบบแนวเฉียงนะ ผมอาศัยตีแบบแนวเฉียง แนวเฉียงก็ไม่มีอะไรครับผม มีแค่เราก็หาจุดชนที่สัมผัสสักสองจุดแล้วผม แล้วก็ลากเส้น trend line เข้าไปเลย นั่นก็จะเป็นจุดแนวต้านของเราแหละ ตรงไหนที่มีแดงแรงขายเยอะนะครับผม เราไปดูคลิปเก่าๆของผมก็ได้ครับผมสำหรับใครเพิ่งมาติดตามนะ ใครเพิ่งมาดูก็อันนี้เป็นการเทรดแบบ binary option นะ เป็นการ fix เวลาจบนะ สมมติเราลงไป ห้า เหรียญ เรากำหนดเวลาจบ สามสิบ วินาทีนะ ถ้ามันจบปุ๊บเราก็ได้แล้วครับผม สี่จุดสองห้า นะ พอเราได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ การเทรดแบบรวดเร็วนะ ปั้นเงินน้อยเป็นเงินมากได้ สบายครับผม ขอให้มีความรู้นะครับ ต้องมีความรู้ก่อนเป็นอันดับแรกนะ ความรู้ศึกษาฟรีก็ได้ครับ หรือว่าถ้าโรงเรียนได้ก็ดีนะ ไม่จำเป็นต้องเรียนกับผมนะ เรียนกับใครก็ได้ ขอแค่เราชอบเทคนิคนั้นนะครับ อาจจะรู้ได้ไงว่าเราชอบเทคนิคไหนนะ เทคนิคที่ดีต้องเป็นเทคนิคที่ อ่า ไม่ใช่เทคนิคที่ win rate สูงครับ เป็นเทคนิคที่เรานั่งมองกราฟแล้วเราชอบมัน อย่างผมเนี่ยจะชอบสไตล์กราฟเปล่าใช่ไหม ถ้าคนชอบ indicator เขาก็จะเทรด indicator แล้วสบายใจสบายตานะ อืม อ่ะถ้าคนเห็นอินดี้ก็ไปอินดี้ เขาดูอินดี้แล้วมีความสุข แต่ผมดูอินดี้แล้วไม่มีความสุขไง ผมดูแล้วมันลายตานะ <laughs> การตีเส้นเยอะๆเนี่ยมันลายตาสังเกตผมเนี่ย บางทีก็ไม่ค่อยได้ตีหรอกบางทีก็กดเลย บางทีก็ตีก่อนบ้าง แล้วแต่แนวนะ แล้วแต่มุมมองว่าตีทันไม่ทัน เนี่ย อันนี้ผมเห็นเป็นรูปแบบตัว M และมีการชนเส้น grid ด้วยอะแนวรับนี่มีเส้น grid แต่แรงขายเทลงมารุนแรงนะ โอ้โห แรงขายเทมาแรงครับ แต่ผมเห็นเซตรูปแบบตัว M แล้ว มีเส้น grid ด้วยนะ เส้น grid จะช่วยเราได้ไหม โอ้ได้ออเดอร์ไวมากครับผมวันนี้เปิดมาปุ๊บเจอไปสองออเดอร์แล้วนะ เปิดมาคู่แรกบิตคอยน์ก็เจอเลยนะ นี่มา U shape มาแล้ว สงสัยไหมนี่จะ โอ้ มีการโดดขึ้นไปนะ เออ โดดนี้ค่อยลงใจหน่อยนะ โอ้ โดดทำไมโดดแล้วก็ลงมานะครับผม โอ้ ไม้นี้ น่าจะแตกครับผมก็ไม่เป็นไร อ่า ไม้แพ้แล้วก็หัวเราะได้นะ <laughs> หัวเราะสู้ไว้ก่อนครับผมปล่อยมันนะ แพ้เราก็แค่ทำใจนะ แล้วก็เราก็ อ่า ไปไม้ต่อไปได้อย่างสบายใจนะ ไม่ต้องไปติดกับไม้แพ้ อ้าว อ้าว อย่างนี้ <laughs> วิสุดท้ายครับผม เมื่อกี้มันไม่ใช่วิอะ เสี้ยววิสุดท้ายเลยมันฟืดขึ้นมาไงวะ โอ้ สุดจัด <laughs> โอ้ บิตคอยน์ตรงนี้กราฟสวยฮะ แต่ถ้าลงมาในโซน trend line นะ เรากดขึ้นได้นะผม เดี๋ยวเรากดขึ้น เซตเป็นรูปแบบตัว M ด้วย เนี่ย อย่างเงี้ยเขาเรียกกราฟกรอบสวยนะครับ มี pattern ชัด มีกรอบราคาชัดเจนนะ เดี๋ยวเราไปรอ รอมันลงมาก่อน ยังไม่ลงมานะ รอสักนิดนึง อันนี้ก็จะมีแนวต้านแนวเฉียงแนวนี้นะครับผม ที่มันเป็นโซนแรงขายเยอะ ตีไปงั้นแหละ นี่อันนี้ย่อ รอมันย่อนะ <laughs> รอมันย่อลงมานะฮะ เอ้ย มันจะลงมาให้เราไหม ในลงมาตรงเส้น grid เนี่ยจะดีมากเลยนะ ผมรอแถวแถวเส้น grid แถวแถวชน trend line เนี่ย ก็เอาละ ชนเส้นผมก็เอาแล้วครับ <laughs> เพราะกราฟแบบนี้กราฟตามเทรนด้วยแล้วเทรดตามเทรนด้วยขนาดนี้ได้เปรียบฮะ อ่า โอเค ลงมาประมาณนี้ ประมาณนี้ โอเค จัดไปฮะ ชนเส้นแล้ว ใส่เลยฮะ เราไม่ต้องรอสัญญาณอะไรครับผม เทคนิคนี้ ชิวๆครับผม ถึงเส้นที่เราตีไว้กดได้เลย อ่า ส่วนวิธีตีเส้นก็ไปดูกันในคอร์สครับ <laughs> ทำให้ไว้ให้อย่างละเอียดแล้วนะ อืม รวมถึงให้ mindset การบริหารเงิน mindset ของเทรดเดอร์อาชีพนะผม วิธีการฝึกไปสู่การเป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนะ ว่าเขาฝึกกันแบบไหนนะ มี mindset มีการบริหารเงินต่างๆให้นะครับผม ถ้าชื่นชอบสไตล์การเทรดแบบนี้ กราฟเปล่าสบายตานะผมก็มาเรียนด้วยกันได้นะครับ โอ้ อันนี้ก็ มันแดงลงมาอีกแล้ว <laughs> ทำใจไม่ค่อยดีนะ แต่นี่เป็นรูปแบบตัว M ชัดเจนนะ อืม กราฟวันนี้ค่อนข้างจะวิ่งดีนะผม โอ้โห ไม่เคยเจอที่ โอ ที ซี สวยแบบนี้มานานแล้ว วันนี้ก็ขอสักยี่สิบนะผม เออ เรามาห้าสิบห้าแล้วฮะ นี่วันนี้เราได้สามไม้ติดแล้ว แต่เรายังไม่พอ ยังไม่พอนะ เราโลภ <laughs> ไม่ใช่เราโลภนะ เราตั้งเป้ามาแล้วนะ วันนี้ก็เทรดต่อจากเมื่อวานไปเลยนะ เราตั้งเป้าไว้แล้ว ยี่สิบเหรียญก็อันนี้ก็เพิ่งได้ประมาณสิบห้านะ อีกสักห้าเหรียญซิ อีกไม้หนึ่งหน้า <laughs> เจ็บมาเท่าไหร่แล้วกับคำว่าอีกไม้หนึ่งหน้าครับผม <laughs> คุณเจ็บมาเท่าไหร่แล้ว อ่า ตอนนี้ เวลาดีแล้วผม โอ้โห นี่แนวต้านสวยนะ ต้องดูหนึ่งนาทีก่อนมันสวยหรือเปล่า นี่ก็เซต W นะ เซต W นะ มีใครพอมองออกไหมอืม ตรงนี้มีแนวต้านนะ แต่แรงซื้อมันขึ้นมาแข็งแรงอ่ะ โห แม่งโคตรแข็งเลย <laughs> แบบเขียวตุ้มตุ้มตุ้มขึ้นมาแล้วอะ ยังไม่เอาดีกว่า เรามาดู ยู เอช ยู เอช เป็นไงฮะ ยู เอช ก็อะไรก็ไม่รู้นะ โห เห็นไหม ยับเยินเลย ผ่านนะผมผ่าน โห บิตคอยเบรกแนวแล้ว น่าจะ พอแล้วฮะ ได้แค่สองไม้นะคู่นี้ อย่าไปมากกว่านี้ฮะ เดี๋ยวแตก <laughs> นี่กราฟไม่สวยนะผม สวิงไส้เยอะ ไม่เอา เนี่ยก็ดูวิธีการคัดกราฟผมอ่ะ นี่พอมองแนวออก เซตขึ้นไปเป็น W แล้ว แต่แนวยัง ไม่ชัดนะ ยังไม่กล้ากดตรงนี้ โอ้โห ครับสวยฮะ ไว้ก่อน บิตคอยเริ่มไม่ได้เลยนะ M M ขานี้ไม่เอานะ เสี่ยง วันนี้พุ่งไปยาวๆเลย ต้องรอแนวบนนู่นเลยนะ ถ้าจะกดเนี่ยรอแนวตรงนี้ อ่า ต้องมาประมาณแถวๆเนี้ยนะ ถึงจะกดได้เป็น W เพราะโซนแนวต้านสำคัญอยู่ข้างบนนะ ในวิธีการดูแนวต้านสำคัญก็จุดที่มันแรงขายเทลงมารุนแรงนะ แดงเยอะๆนะครับผม แรงขายเยอะนะ นี่จุดนี้ก็เซตเป็นเริ่มเซตเป็น W สวยแล้วเห็นไหม อืม เนี่ย pattern นี้อยู่ทั่วไปนะ แค่เรารอให้มันเข้ารูปแบบ แล้วก็เซตตัวนะ อืม โอ้ อันนี้เละมากนะ บิตคอยเละมากเลย ผมว่า อืม ยังเทรดไม่ได้ อันนี้ก็ยังไม่มีแนวที่ชัดนะ อันนี้ต้องขึ้นมาสูงๆหน่อย เอ้ย อันนี้พอจะเห็นแนว ชัดเล็กน้อย เนี่ย โอ้โห เห็นโซนทางซ้ายมือเห็น เห็นไหมฮะ ซ้ายสุดเลย จะมีแรงซื้อเยอะนะผมโซนนี้ แต่ว่า อืม โอ้โห ผมเห็นเป็นตัว M นะ ผมอยากกดขึ้นนะ เซต pattern ดีมากเลย โอเค ไป ผมว่ามันน่าจะมีแรงซื้ออยู่นะครับ <laughs> เซตเป็นตัว M ด้วย M สวยนะ นี่ แรงซื้อสู้หน่อยเพื่อน โอเคแรงซื้อฮึดสู้แล้วครับ โอ้โห เอาแล้วขึ้นมาอย่างนี้ก็พอสบายใจขึ้นมาได้นิดนึงนะครับ <laughs> โอ้โห มันอัดลงมาครับผม มันอัดลงมา นี่เป็นไง อีกไม้เดียว สงสัยจะแตกครับผมไม้นี้ ทำท่าไม่ค่อยดีนะ มันยึกยักยึกยักอยู่แถวเนี้ย ตามลางสังหรณ์ของผมคือ มันจะเล่นเราแล้วฮะ ถ้ามันยึกยักไม่ยอมไปไหนอย่างเงี้ย <laughs> จากประสบการณ์ อืม แพ้นิดเดียวยังไงก็คือแพ้นะครับผม อย่าไปเจ็บใจมัน <laughs> เสร็จแล้วมันก็กระโดดไปยาวๆเลยเห็นไหม นี่มันจะเป็นสเต็ปของมันอย่างนี้ครับ มันกวนประสาทเรานะ <laughs> มันเล่นกับอารมณ์เรา อ่า จิตวิทยาขั้นสูงแล้วพวกนี้ อ่ะ ไม่เป็นไรฮะ เราตั้งสติครับผม แพ้แล้วไปต่ออย่างชิวๆนะ ไปอะไรอาวรณ์กับมันมากไหมแพ้นะ แพ้ก็แพ้ครับผม ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเสียดาย ผมจะจบงานได้แล้วมั้งอีกไม้เดียวเอง ก็ไม่เป็นไรฮะ ผมก็ไปต่อได้ ผมไม่ซีเรียสครับ <laughs> ผมไม่รีบวันนี้ การมีเราเทรดทั้งวันนะ ไม่ต้องรีบ ค่อยเทรดไปสบายๆนะ นั่งคุยกันไปเรา คลิปจะได้ยาวๆหน่อยนะผม เดี๋ยวมันจะจบงานไวไปใช่ไหม <laughs> อ่า เป้าเราก็หกสิบเหรียญนะ ดูเราจะไปถึงฝั่งฝันกันหรือไม่ครับผม อืม ตรงนี้มีแนวรับแข็งแรงอยู่นะ เนี่ยดูไปก็ฝึกวิเคราะห์กราฟของผมไปด้วยนะ ฝึกวิเคราะห์ผมใช้แนวไหนอะไรยังไงนะ บิตคอยน์นี่เละมากครับ โอ้ แนวต้านนี้ก็ไม่ขึ้นไปสักที อืม ตรงนี้มีแนว แต่ยังไม่กล้ากดนะ <laughs> มันยังเสี่ยงอยู่ มันยังเสี่ยงอยู่ สี่ไปแล้ว เอิ่ม คู่ไหนวะ เฮ้ย หมื่น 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 เออ ถึงคู่ไหนแล้ว โอ้ ขึ้นไปซะแล้ว นี่ลงมาถึงแนว ช่างมัน อ่า กราฟนี้เซตตัวดีฮะ ผมเห็นเป็นกรอบเล็กๆนะ ต้องซูมเข้าไปครับผม ถ้าสิบห้าวิจะมองไม่ค่อยเห็น ต้องซูมไปห้าเลย ห้าวิเลย จะเห็นเป็นตัว อ่า ตัว M แล้วขึ้นไปมันก็เซตเป็น W ต่อ เห็นไหม ปึ๊บ แนวนี้ยัง ยัง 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 ยังใช้ไม่ได้ แนวเฉียงใช้ไม่ได้ ต้องไปใช้แนวนอนข้างบนนะ โอเค ไม้นี้ ติดแนวต้านละ ไปดิ นี่ แนวเฉียงใช้ไม่ได้ผม แนวเฉียงทะลุนะ อืม เห็นไหม มีตัว M น้อยๆอยู่ ตัว M น้อยน่ารักเลย <laughs> นะครับผม ใครสังเกตเห็นมีจินตนาการก็จะมองเห็นเป็นตัว M นะครับ แต่ที่ผมเล่นนี่เป็น W นะ อ่า มีทั้ง M ทั้ง W ในกรอบเดียวกันนะฮะ นี่ สวยงามมาก เห็นไหม มีแนว แนวรับแนวเฉียงนี่ ถ้ากราฟลงมาถึงนะ เนี่ย มันก็จะมีแนวเฉียงให้เราเล่น โอ้โห โหดจังนะ กราฟดุมากครับวันนี้ จะล่อเราอย่างเดียวเลยนะ โอ้ลงมาแบบนี้พี่ก็สบายใจนะ <laughs> โอ้ย ให้ชนะแบบใสๆบ้างเถอะ <laughs> โอ้โห ดูมันนะมันขึ้นมามันจะล่อเราอีกแล้ว เฮ้ย เพื่อนไม่เอานะวิสุดท้ายแบบนี้ไม่ ไม่ <laughs> ค่อยชอบแล้ว มันมาให้เราเสียวเล่นนะ โอ้โห แย่แย่แย่แบบนี้แย่นะ <laughs> เข้าไปเล่นนี้ ยังไม่ได้ใช้นะ กราฟยังมาไม่ถึงอ่ะ ปล่อยมันก่อน ห้าสี่แล้วครับผมห้าสี่แล้ว อีกสักไม้สองไม้นะ <laughs> โอ้โห โอ้โห นี้ต้องรอ W พับห่าง รอ รอ รอครับผม รอ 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 แล้วก็รอ อืม รอมา ลงมา ผมรอครับ ผมรอ อ่า ติดใจตัว M ตัวนี้ว่าสวยมากเลย อี เจ นี่กราฟโคตรสวยอะ จังหวะนี้ อืม ตรงนี้ โอ้โห มีเทรนใหญ่เป็นขาขึ้นนะผม กราฟมันเลยกลับตัวตรงนี้นะ นี่ติดแนว trend line แนวนี้นะ เนี่ย เป็นไง เป๊ะเลย โชว์ เราไม่ทันเห็นแต่แรกนะ ไม่ได้สังเกต <laughs> อันนี้เปลี่ยนเทรนแล้ว เราก็ปรับไปตามขาขึ้นไปฮะ พอตอนนี้ปรับตัวเป็นขาขึ้นแล้ว เราก็กลับมาตีแนวขาขึ้นแบบนี้ แล้วก็รอกราฟย่อลงมาชนแค่นั้นเอง ง่ายๆฮะ รอชนเส้นอย่างเดียวครับผม เทคนิคนี้ไม่มีอะไร ผมเทรดสิบห้าวินี่ มันมากครับผม เป็นเข้าได้รวดเร็วและแม่นยำนะ จังหวะไหนรอก็รอจริงๆ โอ้นี่มีแนวอยู่อะ สวยมากเลยอะ แต่ไม่ได้เล่นนะกรอบนี้ โอ้นี่กราฟเป็นไรกรอบสวยมาก แทบทุกคู่เลยนะ ถือว่าดีมากครับผมกราฟแบบนี้ นี่ผมเห็นตัว M น้อยๆ มันจะลงมาให้เราไหม มาบนี่ต้องลงมาแนวนี้เลยนะ ลงมาข้างล่างๆหน่อย แถวๆเส้นมาเพื่อน อ่า ตรงนี้ก็ยังกดไม่ได้นะ ยังเสี่ยงไป ต้องรอราคาต่ำกว่านี้นะ ให้ดูวิธีการรอของผมนะ ผมจะรออย่างเยือกเย็นนะ เราอย่าไปมือลั่นกดก่อนเด็ดขาด อ่า รอชนเส้นก็คือชนเส้นนะ รอครับผม ตรงนี้ก็ชนแนวรับแนวนอนไปเรียบร้อยแล้ว โอเค อ่า ใกล้เคียงปุ๊บผมใส่เลยฮะ แหม ลงมาอีกไหม อื้อหือ ดีดขึ้นไปก่อนเลยจะซ้ำซะหน่อยถ้าลงมาติดเส้นอีกนะ อันนี้ก็ใกล้เคียงเส้นก็ได้แล้วผม จัดเลย ผมมองเห็นเป็นตัว M นะ M น้อยๆนะ ใครมีจินตนาการดีๆก็มาสังเกตด้วยกันนะ อืม เนี่ย เห็นไหม กรอบมันจะชนเด้งชนเด้งกันพอดีกันเลย โอเค อย่างนี้ไม่น่ามีปัญหานะ เฮ้ย ลงมาทำไมอะพี่ <laughs> มันจะล่อเราอีกแล้ว โอเค เข้าวันนี้นะครับผม เนี่ยถ้าซูมมาสิบวิเราก็จะเห็น M ชัดขึ้นนะ ชัดขึ้นหรือเปล่า ไม่รู้ <laughs> ก็ถือว่ากราฟดีกราฟสวยนะครับผม โอเค ขณะนี้เราก็ได้มาได้มา สี่ไม้ครับผม สี่ไม้ สี่ไม้ ก็เป็นชนะสี่แพ้หนึ่งนะ โอเค สำหรับวันนี้ก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้นะผม เดี๋ยวลากันไป เลยนะครับผม สำหรับใครชื่นชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ใครสนใจคอร์สเรียนก็ติดต่อได้ที่ ไลน์ S O N Z A ห้าเก้า เลยนะครับผม อ่า ไลน์นี้ ที่นี่ที่เดียวนะผม ราคาเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม อ่า ราคาถูกที่สุดแล้วนะฮะ โอเค ถ้าไม่มีอะไรแล้วเราไปเจอกันคลิปหน้าครับผม โอเคนะฮะ ตอนนี้ก็ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ